ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ มาแล้วไม่พักไม่ผ่อนกิจมารัวๆนะ วันนี้มีเป็นแหวนเจ็ดประหลาดค่ะ วนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว อันนี้เบื้องต้นก่อนนะ คนที่มีเพชรสำรองกันไว้อะถือว่าได้ใช้ในครั้งนี้แหละ แล้วก็คุ้มค่านะ อันแรกอะตัวที่เราอยากได้อะมันคือแหวนเจ็ดประหลาดใช่ปะ ซึ่งการันตีมันอะเป็นรางวัลอันดับหนึ่งก็คือหนึ่งร้อยสิบเจ็ดครั้ง ส่วนรางวัลพิเศษคือห้าร้อยสามสิบเอ็ดอันเนี้ยจะได้เป็นไอตัวนี้ ซึ่งแบบแพงมากแพงโคตรๆฉะนั้นไม่ต้องรีบนะคะ ปล่อยมันไปเพราะเดี๋ยวอย่างอย่างที่เราผ่านๆมาที่มันแบบมีเกาะเทพนี้มา คือราคาถูกมากนะที่เราผ่านๆมาที่แบบเราได้กันมา ฉะนั้นอันเนี้ยโคตรแพงเลยนะ เก็บไว้ตรงเนี้ยแหละ เราแค่ เราแค่รางวัลที่หนึ่งก็พอ ก็คืออีตัวนี้ อืม อ่ะ เริ่มคำนวณจากหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ครั้งจะหาจากไหนได้บ้างนะคะ อันแรกเลยคือจากกิจกรรมรายวัน รายวันทำครบ active หนึ่งร้อยหกสิบมั้ง เออ ได้ทั้งหมดเลยอะ่ะ มันจะได้มาเก้าตั๋วต่อวัน กิจกรรมมีทั้งหมดสามวันด้วยกัน ก็ได้เท่ากับได้มาฟรีๆเลยอะ่ะยี่สิบเจ็ดอัน เสร็จปุ๊บ ยี่สิบเจ็ด อันนี้มีอีกสองทางเลือกทั้งหมดที่เหลือที่ให้ครบหนึ่งร้อยสิบเจ็ดอ่ะ อีกสองทางเลือกให้ให้เลือกใช้นะคะ อันแรกคือแพ็คเพชรล้วน แพ็คเพชรล้วนก็คือเก้าสิบอันเนี้ย เก้าสิบบวกยี่สิบเจ็ดเท่ากับหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คือพอดีเป๊ะเลยอ่ะ ได้หนึ่งได้หนึ่งวง อันนี้คือใช้เพชรล้วน สามพันหกร้อย เพชรแล้วจบปึ้งได้เลย เออ คราวนี้เราเทียบกลับ ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเพชรเรามีเยอะก็จริง แต่คิดว่าแบบอนาคตก็มีเพชรให้ใช้อีกเหมือนกัน แล้วยังไม่อยากใช้เพชรในตอนนี้ เผื่อใครที่แบบเป็นสายฟรีหรือสายเติมน้อยมากๆ แล้วแบบเพชรตอนนี้มีอยู่ประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน หรือไม่ถึงหมื่นอะไรอย่างเงี้ย เออ ณ ตอนนี้นะก็อยากให้เก็บไว้ก่อน เพราะถ้าเทียบแล้วอะ สามพันหกร้อย เพชรเนี้ย ถ้าตีอะมันคือประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทกับสามร้อยสี่สิบเก้าบาทรวมกันสองแพ็คเลยนะเว้ย ถ้าไม่มีอีตัวแถมข้างบนนึกออกปะ เออ กว่าจะได้ สามพันเจ็ดร้อย อะ นี่ยังไม่ถึง สามพันเจ็ดร้อย ด้วยนะ ฉะนั้นตีกลมๆเลยอะคือ หนึ่งพัน บาท ถ้าเทียบกลับนะ เออ มันคือ หนึ่งพัน บาท ฉะนั้นถ้าเอาแบบไม่ยุ่งกับเพชรละกัน สมมติกรณีที่ยุ่งกับเพชรให้น้อยที่สุด แล้วเก็บเพชรที่เรามีอันน้อยนิดตรงเนี้ย เอาไปใช้ในกิจอื่นอะ สิ่งที่ทุกคนจะควรซื้อนะ อันแรกอย่างที่บอกประจำเสมอมาคือ สิบเก้า บาทคุ้มมาก ซื้อ สิบเก้า แล้วก็ได้เพชรคืนด้วย ทั้งสองอันเลย สองตัวเนี้ย ซื้อวันละ วันละสอง สองแพ็คใช่ปะ ทั้งหมดสามวัน มันจะเท่ากับงบคือ หนึ่งร้อยสิบสี่ บาท เท่านั้น หนึ่งร้อยสิบสี่ บาทได้เพชรคืน ห้าร้อยสี่สิบ เพชร แล้วก็ได้ตั๋วมาอีก สี่สิบห้า ใบ อ่ะ พอคราวนี้ สี่สิบห้า ใบเสร็จปุ๊บ รวมกันกับประจำวัน ยี่สิบเจ็ด เออ ยี่สิบเจ็ด ใบ เราจะสามารถเปิดมาถึงประมาณ เจ็ดสิบ กว่าๆ เจ็ดสิบ กว่าๆ จะได้ตรงนี้มาอีก หก ใบฟรี อ่ะ พอได้ หก ใบฟรีตรงนี้ รวมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ คิดสระตะแล้ว คือ ยี่สิบเจ็ด บวก สี่สิบห้า แล้วก็บวก หก มันจะเหลืออยู่ประมาณ สามสิบเก้าใบ คราวนี้ถ้าใครยังพอมีตั๋วม่วง อยากจะเจียดใช้ตั๋วม่วงก็ได้ หรือตั๋วม่วงฉันก็ไม่ค่อยจะมีเพียงพอก็อย่าใช้ ให้ไปซื้อแพ็คเพชรทั้งหมด <laughs> คือตอนนี้มันเหลือแค่แพ็คเพชรเลยสามสิบเก้าอ่ะ ไอ้สามสิบเก้าใบเนี้ย ถ้าไม่อยากแบบไปถึงหกสิบเก้าบาทหรือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ แต่ถามว่าเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบเก้าคุ้มไหมคุ้มนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าซื้อแล้วได้เพชรแล้วก็ได้ตั๋วม่วงคืนด้วย อันนี้หลินกำลังมองว่าตัวนี้ก็แอบน่าสนใจกับหลินเหมือนกัน เพราะว่าตั๋วม่วงหลินน้อย เออ อ่ะ ถ้าเป็นเวเพชรละกัน ไอ้สามสิบเก้าใบที่เหลือจากการที่ใช้งบประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่บาทไปแล้ว อ่ะ ก็ที่เหลือให้มาซื้ออันเนี้ยสามสิบเก้าก็คือหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเพชร ก็กรุบกริบลงไปหน่อย เออ ก็ยังโอเคนะ ใช้ประมาณพัน พันห้าร้อยกว่าเพชรตรงเนี้ย ก็โอเคสำหรับการการันตีหนึ่งวงอะ หรือจะเป็นแพ็คสิบเก้า สิบเก้า รวมกันหนึ่งร้อยสิบสี่ แล้วก็บวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า อีกอันหนึ่ง มันจะเท่ากับสองร้อยเก้าสิบสามบาท สองร้อยเก้าสิบสามบาทกับเพชรที่ต้องซื้ออีก สิบห้าอัน คือหกร้อยเพชร เออ ลองดูว่าอยากจะแบบใช้เงินเยอะหรือว่าใช้เพชรเยอะ ลองคำนวณจากสิ่งที่มีกันอยู่ละกันนะคะ อ่ะ ในคลิปนี้ก็มีเก้าใบ เอาไปเก้าใบก่อน แล้วเดี๋ยวที่เหลือก็ตามมีตามเกิดเนาะ ตามมีตามเกิดเนาะ โอเค เอาไงดีอะ ฉันจะซื้อสิบเก้าหรือฉันจะซื้อด้วยเพชร แต่ฉันซื้อด้วยเพชรก็ได้ เพราะว่าเพชรก็พอมีอยู่ เออ แล้วก็เก็บประจำวันเอา ใช่ เพราะตอนนี้น่าจะเติมหนักเกินไปแล้วครับ ไปะ ดิว ดิวแบบไม่คิดที่จะลุ้นจากประจำวันเลยเหรอวะ เออ ก็นั่นน่ะดิ ก็คิดอยู่เหมือนกัน แต่ช่างมันเถอะ กดไปละ เฮ้ย โอ้ มันต้องเป็นค้อนสองอันนี่หว่า มี มี มีตัวลัคกี้ มีตัวที่เราสามารถกด กดเปิดใช้ได้ เนี่ย เราเปิดใช้ มันจะใช้ใน ในรอบ รอบนี้ รอบนี้รอบหน้าวะ โอ้โห อันดับสองคุณนะ แล้วแม่งสองคู่เลย ไม่มีตัวนี้โผล่มาเลย เฮ้ย ลัคกี้เหรอ แต่เป็นลัคกี้ เดี๋ยวนะ อุ๊ย โอ้โห ไม่มาเลย อือหือ คิดว่าเราการันตีปะ เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย อือหือ มัน อุ๊ย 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 มาแล้ววงที่หนึ่ง แล้วก่อนการันตีด้วยกูกดมาแล้วสามพันเรียบร้อยช่างมาเถอะเอาเป็นว่าเผื่อมันจะได้อีกอีกสักหน่อย <laughs> เพื่ออะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ไม่ได้ละ เฮ้ยแต่ถือว่าไม่แย่ ไม่แย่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  มันก็มาไวดี เนี่ยมีสเต็ปฟรีได้มาอีกหกใบ ไม่มีอะไรเลยฮะ ว้า หมดด้วยความรวดเร็วมากสามพันน้อง แต่ได้มาวงเดียวคือ สบายใจแล้วกิจนี้จบได้เลยค่ะ ต้องจบดิ เสียสามพันแล้วอะ โอเค ไปหมด ชีวิตไม่ได้ไม่ได้คิดจะหวังได้อันนี้เลยเนี่ยเออทำไมเราไม่หวังกับเขาบ้างวะ คราวนี้ออฟของแหวนมันควรจะเลือกอะไร คิดอยู่เพราะว่าเดี๋ยวหลงหลงอ่ะจะโดน rotate ไปเป็น เสี่ยวไปแล้ว ถ้าเราใส่ให้ออสการ์แทน น่าจะดีกว่าปะเพราะออสการ์ยังได้เล่นในในทีมต่อไปอยู่อะเออเพราะว่ามันต้องใส่ให้กับตัว สื่อไลเคอร์เท่านั้นด้วยอะ เก็บไว้ก่อนละกันทุกคนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเลือกแต่ดิแอบลังเลไปให้ออสการ์ละ โอเคกรุบกริบกรุบกริบกันนะทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้จะพอคำนวณทุกคนทันละกันเนาะไปแหละทุกคนบ๊ายบายโชคดีในการออกนะคะขอให้ออกกันไวๆละกันซื้อจับจ่ายก็อย่าเหมือนหลินเมื่อกี้แล้วกันนะใช้เพชรกันเบาๆหน่อย <laughs> ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายฝันดีจ้า